ท่านในห้างบ่
บ่
ปานหางมิมจ้ะ
เอา อ้าว
หางมิมจากหางก็นี่ อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
หกห้าหกครั้ง
หกหางเอาไปเฮ็ดหยังกินดีจ้ะพี่น้อง
อัน ปิ้งกระแซบ
อืมปิ้งก็แซ่บ
ปิ้งกระแซบเอาหัวน้ำไป
เอาหัวน้ำก็แซ่บ
เข้ายาก็ดี ไปกินอืมเด้อ อันน้ำมิ่มน้ำผึ้งธรรมชาติเฮานี่ เป็นยาด้วย
เป็นยาเนาะ
ยาสมุนไพร
อืม บ่เห็นโดนแล้วเด้หลายปานนี้
แม่นแหล้วมีแต่อันงาม
น้ำผึ้งเดือนห้า
อืมน้ำผึ้งเดือนห้า
ของแท้
ของแท้ อันนี้ของแท้ๆเลย
ๆ
ตั้นเลยตั้นตั้นกินเห็นน้ำผึ้งอ่ะ ตั้นเฮ้ย
แต่ว่าของบ้านห้าง หัวหน้ามันหลายเด้อ
หัวหน้ามันเต็มเต็มอยู่นี่
อืม
อ๋อ
ถ้ากินอันนั้นน่ะปิ้งก็ต้องหัวหน้าบ่หลาย
มันน้อยสิ
อันนี้ของ
อืมนี่หัวหน้าใหญ่กว่าหมู่เลยเด้อนี่
แม่น
อันนี้เท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบติล่ะ
น้ำผึ้งเดือนห้าว่าติ อืมเรามาขายบ่แพงพร้อม
อืมบ่แพง
เท่าไหร่
ราคา
นี่
กัน
บ้าน
คันที่ปิ้งก็ต้องเอา
อีสานบ้านเฮา
จ้านี่
แบบนี้นี่อ่อนๆคัน
แมนแมน
อ๋
ที่ปิ้งอ่อนๆ
แมนแซ่บหลาย
อ อันนี้ปิ้งเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นอ่อนๆ
ปิ้ง หอมไฟ
อันนี้สิปิ้ง
อืมหอม
หอมไฟ
เท่าไหร่นั่น
เออ
อันนั้นร้อยหกสิบ แล้ว
ย่างรังผึ้งหอมๆจ้า
เลยเลยเลยเหี้ยเหี้ยเหี้ยคนที่มาเลยพูด หนึ่งคนหนึ่งคนมึงอย่าเข่ามึงอย่าเข่ามันสองยาวมึงเหยียดไกลๆมึงเหยียดไกลๆ
เอาใบตองวางเลยก็ได้
เออแพทเล่นเนี่ยบ่เนี่ยเอ้ย
ใบตองลงนี่เลยก็ได้นะ
บ่ได้เดี๋ยวแพทกะกับโบกลงไว้เดี๋ยว เดี๋ยวแพท ปาดนั่นอันนั้นมึงอย่าเพิ่งปาก ปากมึงอย่าเพิ่งปากเดี๋ยว
ว้าว
สองคนสองคน มึงอย่าเพิ่งปากมาก
อืม หอมหอม
แต่ตอนนี้กูเจอ อี ดับเบิลยู กูไม่เจอบาเลีย เราไปเอาบาเลียที่ศพกูถ้าศพกู อ่ะ
มือสร้างจ้ะ <laughs> สร้างเฮ็ดบ้าน
นี่
ให้ทายเจ้าของบ่
โอ้โหหวานต้องเคลือบ
แซ่บบ่อ้าย
อู้สุดหลาย
โอ้แซ่บถึงฮ้อนโดนๆได้กินเทื่อจ้ะ
สุดหลายแล้วน่ะ
อืม มันหวานความอืม
สุบเลยสุบเลย อ๋อสุบบัวได้ดิ
โอ้แซ่บดีครับ แซ่บแซ่บน้ำลับเลยมาแซ่บ
ฮ้อนเด้เป่าเป่า
หอดปอกระลับเนี่ยดาดดินแล้ว
อืม สวัสดีจ้า
สุบบัวได้มีคน
มื้อนี้อีสานพาแซ่บ พามากินรังผึ้ง รังผึ้งเดือนห้าจ้า ได้มาสี่รังค่ะ อันนี้รังหน่อยก็มู จ้ะของแท้เลยค่ะมีแม่มันนำจ้ะ
ดีแต่บอกแม่ด้วย ครับบอกแม่
มาจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันอันนี้ ย่างแล้วค่ะ ย่างหอมๆลองซิมกับข้าวเหนียวเบิ่งค่ะ อืม ก็คิดจังนึงก็คือไข่มดแดงแล้วค่ะเนาะ แบบ แต่ว่านัวนัวกว่าค่ะ ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ อันนี้ล้างแบบสดๆเลยค่ะ
เฮ้ยน่ะบักฮานี่เลย
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยกินนะจ๊ะ ครั้งที่สองมาค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วค่ะ
เฮียว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนกูนั่งก่อนเนอะ
ถ้าเราใส่เกลือมันก็จะเป็น มันแล้วก็เค็มปลาแรมนิดนึง หรือว่าเคยกินแบบใด คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเคยกินแบบใดคอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ อันนี้ก็บ่ค่อยเคยกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้พวงที่ แกะไปย่างค่ะ อันนี้มันก็จะเป็น หัวน้ำหวานมันนะคะ อืม กินสดก็แซ่บค่ะ มันๆหวานๆเนาะค่ะเนาะ มันก็ น่าจะแซ่บกว่า น้ำผึ้งปกติค่ะ เพราะว่า กินแบบนี้มันมีมันพร้อมนะคะเนาะ แซ่บดีจ้ะ เป็นมันๆหวานๆ